ผม Kittivattana Sutcharitphong เมื่อก่อนนี้ทำงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเกษียณอายุมา ยี่สิบ ปีแล้ว ตอนนี้อายุ แปดสิบ ปี
คนส่วนใหญ่เนี่ยอายุ แปดสิบ แล้วเนี่ยน่าจะพักอยู่กับบ้านทำไมคุณกิติวัฒน์ถึงยังออกกำลังกายอยู่ครับ
ผมเกษียณอายุก็ผมอยากจะมีอายุยืนเกินร้อยปี พอเกษียณแล้วเนี่ย จะตีกอล์ฟก็ไม่ไหว ก็หันมาเข้าฟิตเนสตั้งแต่นั้น เราออกกำลังกายไปเรื่อยๆทุกๆวันเนี่ยก็เหมือนเอาตังค์หยอดกระปุกทุกวัน ที่แรกก็เล่นไอ้ body balance ก่อน แต่เล่นทุกอย่างในฟิตเนสเล่นทุกอย่างหมด แต่ไม่เล่นไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่เก่งนะ แต่เล่นเพื่อเพื่อให้มีสุขภาพ อย่างเอโรโฟเนี่ยเอาเอาหัวลงเนี่ยทำให้หน้าตาเราเป็นหนุ่มขึ้น
ทำไมถึงต้องพยายามไม่ให้ใครมาดูแลคะ ทั้งๆที่ก็มีลูกหลานพร้อมที่จะดูแลเราแล้วอะค่ะ
ผมก็เห็นอย่างวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม เห็นลูกหลานจูงรถเข็นจูงพ่อจูงแม่มากินข้าวพ่อแม่ยิ้มแฉ่งอย่างนี้ผมไม่ต้องการอย่างนั้น ก็เราต้องมีร่างกายแข็งแรงก็ไปไหนมาไหนได้เองโดยไม่ไม่ต้องมีลูกหลานมาช่วย ชวนตีกอล์ฟอ่ะเป็นลูกน้องผมไปนั่นเอาผมยี่สิบปีนะรุ่นเดียวกันนี่มันเดินตีกอล์ฟไม่ได้แล้วผมยังเดินตีกอล์ฟได้ ทุกคนนี่ขึ้นรถตีกอล์ฟแต่ผมไม่ยอมขึ้นผมเดินตลอดเวลานะฮะสิบแปดหลุมเดินตลอดเวลาเลย ก็พยายามกินผักนะพยายามจะเลี่ยงเลี่ยงเนื้อสัตว์
แล้วตอนนี้เป้าหมายในการออกกำลังกายคืออะไรคะ
ก็ให้มีอายุยืนฮะ เกินร้อยปี ตอนหลังก็เห็นเห็นมีอายุสูงๆมาเล่นตามผมก็มีเหมือนกันที่สำคัญที่สุดคือ เราออกกำลังกายต่อเนื่องตลอดเวลาก็รู้สึกว่าการออกกำลังกายรู้สึกมีประโยชน์